สวัสดีครับนี่คือปฏิบัติการติดตามสื่อมวลชนท้องถิ่นทั่วประเทศที่ร่วมเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยการผลิตข่าวที่มีคุณภาพสู่สายตาผู้ชมทั่วทั้งประเทศครับ ข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.พบว่า ประเทศไทย มีคุณแม่วัยรุ่นที่ไม่มีความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจสูงเป็นอันดับ2ของเอเชียหรือวันละ374คนคิดเป็นชั่วโมงละ15คน ขณะที่วัยรุ่นร้อยละ65ไม่รู้วิธีคุมกำเนิดและป้องกันโรคติดต่อจากเพศสัมพันธ์ ทั้งยังไม่สามารถพูดคุยปรึกษากับครอบครัวได้ ขณะเดียวกันเรื่องเพศไม่ได้หมายถึงเพศสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวแต่หากหมายถึงสุขภาวะทางร่างกายจิตใจการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงวัย ทีมข่าวจากเจมส์เคเบิลทีวีจังหวัดกาฬสินธุ์นำทีมลงพื้นที่ชุมชนบ้านหนองแค่ตำบลจูมจังอำเภอกุชินารายณ์สะท้อนกระบวนการชุมชนที่จะช่วยกันสร้างความรู้ความเข้าใจสุขภาวะทางเพศที่ถูกต้อง ผ่านพาแลงสัญจร ในสกู๊ปข่าวที่มีชื่อว่า พาแลงสัญจรเรื่องเพศ
ผมกิติทัศน์ลาบนินจินดา จากเจมเคเบิลทีวี ที่นี่ครับคือที่ทำงานของพวกเราครับผม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รับวันทันข่าวกับเจมส์ทีวีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันรวีการสนอุทา พร้อมทีมข่าวคุณภาพเช่นเคยนะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ห่วงคนตกใจเชื้อไวรัสอีโบลานะคะ ย้ำโอกาสเสี่ยงติดในไทยยากค่ะ เนื่องจากไกล และต้องสัมผัสสารคัดหลั่ง
พอดี ว่าจะไปทำไอ้สกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องพาแลงสัญจรเรื่องเพศนะครับคือประเด็นสำคัญคือเราอยากจะนำเสนอเรื่องท้องก่อนวัยอันควรแล้วก็โรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ พอดีได้ข้อมูลมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ตำบลจุมจังอำเภอกุชินารายณ์เนี่ยเขามีโครงการนี้ขึ้นมา เราก็เลยว่าจะไปติดตาม
ลงพื้นที่
ใช่ทำสกู๊ปก็เลยว่าจะให้โรเบิร์ตไปด้วยกับพี่พรุ่งนี้เพราะว่าโครงการนี้พี่ว่ามันน่าจะดี เพราะว่าเวลาเรามานำเสนอให้ชาวบ้านเห็นเนี่ยเขาจะได้รู้ว่า โรคที่เกิดจากการเพศสัมพันธ์เนี่ยมันอันตรายไงพวกเอดส์ พวกหนองในพวกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พวกท้องก่อนวัยอันควรอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นปัญหาสังคม ในอนาคตอย่างเงี้ย ก็เลยว่า เป็น สกู๊ปที่ดีเนาะ ผมเริ่มต้นตั้งหลักด้วยการเดินทางไปที่สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเข้าไปขอข้อมูลสถิติภาพรวมก่อนครับว่าในพื้นที่ของจังหวัดมีสถานการณ์ของวัยรุ่นท้องไม่พร้อมเป็นอย่างไร และกิจกรรมไหนที่น่าสนใจที่สุดที่เราจะเข้าไปทำสกู๊ปข่าวได้ครับ ท่านครับสถิติในพื้นที่เกี่ยวกับการท้องไม่พร้อมและความเสี่ยงของวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นยังไงบ้างครับ
สถิติความเสี่ยงของเรานะคะในจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ประชากรที่เราดูแลอยู่อายุ 15-19 ปีนี่เรามีอยู่ประมาณ 30,000 กว่าคน ซึ่งใน 30,000 กว่าคนนี้นะคะมีภาวะความเสี่ยงในการตั้งครรภ์นี่อยู่ที่ของปี 56 นะจะอยู่ที่ร้อยละ 21 เมื่อเทียบกับปี 55 นี่เราพบว่ามีเพียงร้อยละ 20 ซึ่งเป็นปัญหาให้เราจะต้องดำเนินการแก้ไขเพื่อในปี 57 นี้เราจะป้องกันไม่ให้มี ตัวเลขหรือสถิติหรือความเสี่ยงเกิดขึ้นมากกว่านี้ กิจกรรมที่เราให้ความสำคัญแล้วก็ทำตอนนี้นะคะที่ได้ผลดีก็คือกิจกรรมพาแลงสัญจร โดยเฉพาะที่เราทำในพื้นที่ของจุมจังนะตำบลจุมจังในอำเภอกุชินาราย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราให้ผู้ปกครองให้เด็กในวัยรุ่นนะคะได้มีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยรับประทานอาหารร่วมกัน ใช้กิจกรรมร่วมกันทำให้เด็กนะคะวัยรุ่นนี้สามารถที่จะไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจในการที่จะเล่าหรือว่าขอคำปรึกษาจากผู้ปกครองค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงพื้นที่อำเภอกุฉินารายณ์กันครับ
พาแลงในภาษาอีสานหมายถึงการกินอาหารเย็นร่วมกัน ซึ่งจะทำให้คนที่มาร่วมวงมีโอกาสได้พูดคุยสนทนาเรื่องต่างๆกลุ่มฮักหนองแค่ไม่อยากให้วิถีชีวิตเหล่านี้ห่างหาย จึงนำมาใช้คู่กับการพูดคุยเรื่องเพศเพื่อแก้ปัญหาท้องไม่พร้อมของลูกหลานในชุมชน ด้วยการพาแลงสัญจรไปตามบ้านหลังต่างๆ พูดคุยปัญหาสุขภาวะเรื่องเพศที่จะสร้างความเข้าใจใหม่ๆและความรู้ที่ถูกต้องให้กับคนทุกๆช่วงวัย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
ผมและทีมงานได้ลงพื้นที่บ้านหนองแค่ซึ่งวิถีชีวิตปกติของคนอีสานนั้นคือการทำอาชีพเกษตรกรรมหรือไปรับจ้างทำงานในเมืองกรุงเด็กๆและเยาวชนส่วนใหญ่ที่โตมา มักจะอยู่กับผู้สูงอายุครับ ที่แรกที่เราเดินทางไปถึงคือศูนย์การเรียนรู้ชุมชนที่กำลังมีการประชุมเตรียมความพร้อมของคณะกรรมการที่จะจัดงานพาแลงสัญจรในคืนนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ทุกคนคงที่ครบแล้วเนาะ ตามที่เขานัดหมายกันนะครับกิจกรรมคือเก่าของเขาคือกิจกรรมพาแลงสัญจรของเขา นะครับมื้อนี้เขาสิได้มาปรึกษาหารือในเรื่องของการวางแผนวันเวลาเขากำหนดแล้วเนาะวันเวลาเนาะเป้าหมายของการเฮ็ดพาแลงของเขาไทยเขาก็คงจะฮู้แล้วก็คือการที่เขาไปกินข้าว ในละแวกนั้นๆในคุ้มนั้นๆกินข้าวแล้วก็นำเรื่อง ต่างๆเข้ามาคุยกันแล้วก็เรื่องรักเรื่องนึงก็คือเรื่องของเพศ นะครับเรื่องลูกเรื่องหลานเฮาจะนำเขามาคุย ค้นหาปัญหาเนาะค้นหาปัญหาหนึ่งคนอีกอันหนึ่งคือคนว่าเอาเป็นว่าให้ฮู้กันสิบ่ได้ระบุว่าผู้นี้อยู่นี่อยู่นี่จังซี่จังซี่
หลังจากการประชุมผมและช่างภาพได้เดินทางไปที่บ้านที่จะมีการจัดพาแลงสัญจรเพื่อจะได้เก็บภาพบรรยากาศการเตรียมงานและที่สำคัญผมได้ไปพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างผู้ใหญ่อนันต์แย้มสมัยที่เป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านและผู้ประสานงานในครั้งนี้
เราได้ดำเนินกิจกรรมโครงการพาแลงสัญจรในชุมชนของเรานะครับ เนื่องจากว่าสถิติในเรื่องของท้องวัยรุ่นนะครับท้องไม่พร้อมในชุมชนของเรานะครับเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับมีจำนวนที่สูงนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเหตุที่ทำให้ มีจำนวนสถิติท้องวัยรุ่นหรือท้องไม่พร้อมเพิ่มขึ้นนะครับมาจากในเรื่องของทักษะนะครับในการนะครับมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยของเด็กและวัยรุ่นในชุมชนของเรา ซึ่งมันไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเสพติดไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของเพศศึกษาที่ไม่ปลอดภัยนะครับที่ผ่านมาปัญหาในเรื่องของทัศนคตินะครับความคิดความเชื่อความเข้าใจในเรื่องเพศของคนชุมชนที่มองเรื่องเพศในเชิงลบนั่นก็หมายความว่าเขาจะมองเฉพาะเรื่องเพศเป็นเรื่องของเพศสัมพันธ์เพียงเท่านั้นเพศมันไม่ได้หมายเพียงแค่เรื่องของเพศสัมพันธ์นะครับแต่เพศนั้นมันหมายถึง วิถีนะครับของชีวิตทั้งหมดโดยรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นของเพศหญิงเพศชายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรุนแรงนะครับอันนี้นะครับอยากให้คนในชุมชนนะครับตระหนักในส่วนตรงนี้ก็เลยจัดกิจกรรมเพื่อจะปรับเปลี่ยนทัศนคติและก็มุมมองของคนในชุมชน นะครับอันจะนำไปสู่การแก้ปัญหานะครับให้มันมีความยั่งยืนต่อไปครับ
หลังจากที่เราได้ มาทำกิจกรรมพาแลงสัญจรร่วมกันนะคะถือว่า ในปีนี้ที่เราเก็บตัวเลขนะคะถือว่ามันลดลงได้อย่างชัดเจนมากขึ้นมันเกิดจากส่วนไหนนะคะก็คือมันเกิดจากการที่อสม.เองพ่อแม่ผู้ปกครองเองเด็กเยาวชนเองนะคะกล้าที่จะพูดคุยเรื่องนี้ปรับมุมมองการคิดเรื่องเพศนะคะก็คือว่าไม่ได้มองว่าเพศคือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียวค่ะคือมองทุกอย่างในชีวิตประจำวันแล้วก็มาร่วมพูดคุยนะคะสิ่งที่เราเห็นแล้วก็น่าภาคภูมิใจที่เราทำนะคะที่เราเห็นคือเราเห็นว่าชุมชนเขามีความเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งร่วมมือกันไม่ได้คิดว่าหนึ่งคนก็คือหนึ่งตัวปัญหาค่ะแต่ว่าเขามองว่ามันเป็นปัญหาของชุมชนที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาค่ะ
ปึ๊บปึ๊บ
หลังจากพูดคุยกับคนที่จัดงานพาแลงสัญจรแล้ว ผมก็ได้มีเวลาที่จะตามพี่ๆเขาไปเรียกชาวบ้าน และเด็กๆมาร่วมงานในคืนนี้ พร้อมกับไปซื้อกับข้าว เพื่อมาทำเป็นอาหารครับ
ตอนเย็นเด้อแม่เด้อพาหลานพาลูกเลยเด้อ
ขับดีๆขับดีๆขับรถขับลากก็ได้
ตอนเย็นไปกินข้าวอยู่บ้านเด้อ ครับผู้ใหญ่เดี๋ยวเราไปไหนต่อครับไป
ครับเดี๋ยว
ตลาดนัดเนาะ
วันนี้พอดีมีตลาดนัดนะครับก็จะไปหนึ่งก็จะไปดูอาหารการกิน
คนจะเยอะเนาะผู้ใหญ่นะวันนี้เนาะครับ
และจากนั้นเราก็ถ้ามี ละหันมาฟังนอกลำลองเป็นทำนองก่อนขอน
พอพระอาทิตย์ตกดิน
แกน
ชาวบ้านที่ตำบลหนองแค่ก็จะมาล้อมวงกินข้าวกันอย่างอร่อยๆ
ละนำมากล่อมแฟ
ด้วยเมนูอีสานพื้นบ้าน
นเยาวชนน้องลา
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ก่อนที่จะเริ่มต้นเปิดอกพูดคุยกัน
ลุง ป้าคู่คน
ด้วยการร้องหมอลำอย่างสนุกสนานครับ
เสียตัวละเกิดมาเป็นคนละเสียตัวละเกิดมาเป็นคนละชีวิตดิ้นรนละพอทนติดยา หลบหลีกละกฎหมายอาญา หลบหลีกละกฎหมายอาญาละโทษไปหนักหนาละนำพาไม่ดีละไม่มีศักดิ์ศรีละของความเป็นคนละกะจังว่ามีหลายล้นละเยาวชนลันหลงปองหลงไปล่องละเสพยาหมู่นั้น แม่นว่ากลัวมัวและเด็กคนไทยนี่เดโอ้ยสังคมเพสิตายมางสิตายมาง ครับขึ้นนะครับ เมื่อนี้เขาได้นัดกันเนาะนะครับได้นัดกันมากินข้าวผ้าแรงน้ำกันไทยเฮาเคยได้ยินคำว่าพาแลงสัญจรอยู่บ่นะครับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมพาแลงสัญจรของเฮาหมายความว่าเฮามากินแล้วเฮาหาเรื่องที่มันสร้างสรรค์แนวดีๆแนวที่จะสร้างความสุขให้กับชาวบ้านของเฮาโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาวะทางเพศ หรือเรื่องเพศ ส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยบ้านเฮานี่พอบอกถึงคำว่าเพศปุ๊บนี่ไทยบ้านเฮาก็จะมองว่าเป็นเพียงแค่เพศสัมพันธ์แค่นั้นจริงๆแล้วจากที่ถามบางหันว่าคำว่าเพศปุ๊บบางหันเนาะมันบ่ได้หมายความว่าเพียงแค่เพศสัมพันธ์เท่านั้นแต่มันหมายถึงคำว่าลูกนำ ความปลอดภัยนำหมายถึงผู้หญิง หมายถึงผู้ชายหมายถึงพ่อถึงแม่หมายถึงความรักหมายถึงความผูกพันยังอิงเว้าชัดเจนเลยว่ามันหมายถึงความเป็นห่วงพร้อม เนาะเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน
ไปเล่นนี่อย่างเข้ามาค่ำค่ำนี่พ่อแม่อาจจะคิดว่าไปไสไปนำผู้บ่าวคิดอะพอหนึ่งพ่อแม่สิคิดว่าเอาล่ะสิร้ายแล้วล่ะร้ายลูกแล้วมันมาแต่ไส ลูกก็สิคิดว่าพ่อแม่ก็สิร้ายคักคัก
พ่อกับแม่ก็ต้องเปิดใจ ลูกก็ต้องเปิดใจเข้าหากัน แล้วคุยด้วยกัน แล้วคุยกันอย่างมีเหตุผลด้วย
นี่ลูกเฮาหลานเฮาเป็นแบบนี้เราควรที่ป้องกันกันจั่งใดนะครับ ดีกว่าสิให้เด็กน้อยเยาวชนที่บ่รู้อีโหน่อีเหน่นี่ไปปรึกษาหารือกันเองนะครับ เพราะว่าสิเป็นเรื่องเพศเรื่องยาเสพติดต่างๆพ่อแม่นี่คือ ต้องเปิดรับได้
คนส่วนมากที่ท้องก็ส่วนมากจะเป็นท้องบ่พร้อม
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นเด็กน้อยที่อยู่ในส่วนมากก็จะอยู่กลุ่มวัยเรียนส่วนหนึ่งคำว่าเพศบ่ได้หมายถึงเฉพาะมีเรื่องที่ต้องเอากันเท่านั้นนะไหมคะ เวลาเราจะเว้ากับลูกคือคุณลุงว่าเนาะเราคอยเว้าคอยจา เด็กน้อยมันก็จะไว้ใจแล้วก็จะฟังเราแล้วก็จะเชื่อใจแล้วก็จะมาคุยกับเรา
เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่ามื้อนี้เฮามาคุยกันหนึ่งมาคุยในส่วนสิ่งที่เฮามีทัศนะที่เป็นลบมาตลอดคือเรื่องเพศต่อไปนี้อยากให้เฮาช่วยกันขยายผลว่าเรื่องเพศมันบ่แม่นเพียงแค่เพศสัมพันธ์ต่อไปเนาะเรื่องเพศมันคือชีวิตเฮาทั้งหมดตั้งแต่เกิดจนตายพุ่นละนะเกี่ยวข้องกับทั้งหมดเพราะนั้นสิ่งที่เฮาจะหยิบยกขึ้นมาคือนำไปสู่การเรียนรู้นะครับเรื่องของคำสั่งเนี่ยบ่สามารถที่แก้ปัญหาได้เนาะแต่ว่าการเรียนรู้การปรึกษาการตกลงร่วมกันนะครับเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดซึ่งแต่ละท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลายเนาะโอกาสต่อไปผมคิดว่าก็จะได้เอิ้นได้เฮามานั่งมาเว้ามาคุยกันอีก
ณวันนี้ชุมชนฮักหนองแค่ตำบลจูมจัง ได้กลายเป็นชุมชนเข้มแข็งที่มีกระบวนการชุมชนดูแลลูกหลานให้มีสุขภาวะที่ดี และมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศอย่างถูกต้อง ทำให้ชุมชนแห่งนี้ลดสถิติของการมีคุณแม่วัยใสลงเรื่อยๆผู้ใหญ่และเด็กก็เปิดใจคุยกันได้มากขึ้น เรื่องราวดีๆเหล่านี้จะถูกสะท้อนผ่านทีมข่าวเจมส์เคเบิลทีวี ในสกู๊ปข่าวที่มีชื่อว่า พาแลงสัญจรเรื่องเพศครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รับวันทันข่าวกับเจมส์ทีวี วันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันระวีการสนอุทา พร้อมทีมข่าวคุณภาพเช่นเคยนะคะ ซึ่งสกู๊ปข่าววันนี้ค่ะ ทางทีมงานรอบวันทันข่าว ได้ลงพื้นที่ตำบลจุมจังอำเภอกุฉินารายณ์นะคะ พาไปชมการเปิดใจคุยเรื่องเพศของคนในชุมชน เพื่อร่วมกันลดปัญหาที่เกิดจากความไม่เข้าใจในเรื่องเพศนะคะ ผ่านการพาแลงค่ะ หรือว่าการล้อมวงกินอาหารเย็นร่วมกันกับสกู๊ปข่าวตอนพาแลงสัญจรเรื่องเพศ ไปพบกับคุณกิติทัศน์ลาภนินจินดาค่ะ
พาแลงเป็นภาษาอีสานที่หมายถึงการล้อมวงกินข้าวร่วมกัน วันนี้ทีมข่าวเจมส์ทีวีจังหวัดกาฬสินธุ์จะพาคุณผู้ชมทุกคนลงพื้นที่ตำบลจุมจังอำเภอกุฉินารายณ์ซึ่งที่นี่เขาใช้การพาแลงสอนเรื่องเพศศึกษาให้กับคนในชุมชนชวีวันชมพูเขา นักวิชาการสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ให้ข้อมูลสถิติการท้องไม่พร้อมของวัยรุ่นในจังหวัดที่แม้จะไม่สูงมากนักแต่ก็ต้องมีการรณรงค์จัดกิจกรรมการดูแลอย่างต่อเนื่อง
สถิติความเสี่ยงของเรานะคะในจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ประชากรที่เราดูแลอยู่อายุ 15-19 ปีนี่เรามีอยู่ประมาณ 30,000 กว่าคน ซึ่งใน 30,000 กว่าคนนี้นะคะมีภาวะความเสี่ยงในการตั้งครรภ์นี่อยู่ที่ของปี 56 นะจะอยู่ที่ร้อยละ 21 ซึ่งเป็นปัญหาให้เราจะต้องดำเนินการแก้ไขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะเรามีนโยบายที่ทำเป็นโครงการใหญ่นะคะเป็นเรียกว่าเป็นนโยบายในระดับของจังหวัด กิจกรรมที่เราให้ความสำคัญแล้วก็ทำตอนนี้นะคะที่ได้ผลดีก็คือกิจกรรมพาแรงสัญจร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราให้ผู้ปกครองให้เด็กในวัยรุ่นนะคะได้มีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยรับประทานอาหารร่วมกันใช้กิจกรรมร่วมกันทำให้เด็กนะคะวัยรุ่นนี้สามารถที่จะไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจในการที่จะเล่าหรือว่าขอคำปรึกษาจากผู้ปกครองค่ะ
ค้นหาปัญหา อย่างครับ
กลุ่มฮักหนองแค่นำโดยผู้ใหญ่อนันต์แย้มสมัยผู้ประสานงานโครงการเสริมสร้างสุขภาวะทางเพศเด็กและเยาวชนในพื้นที่ได้ประชุมเตรียมงานเพื่อเตรียมจัดงานพาแลงสัญจรไปภายในหมู่บ้านโดยใช้กิจกรรมพาแลงเป็นตัวเปิดประเด็นการพูดคุยเรื่องเพศกับคนในชุมชน
ผู้ใหญ่บ้านครับ ปัญหาที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยครับเกิดมาจากเพราะอะไรครับผม
มีสถานะอยู่ในชุมชนของเรามีสถานการณ์เรื่องท้องไม่พร้อม มีเด็กที่อายุไม่ถึง20 ปีบางคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวัยเรียนยังไม่มีการมีงานทำนะครับก็ ท้องขึ้นมานะครับและอีกส่วนหนึ่งเหตุที่เขาท้องไม่พร้อมนะครับมันมีสถานการณ์ที่มันจำนวนมันเยอะนะครับสาเหตุก็มาจากส่วนหนึ่งคือความรู้ความเข้าใจของเด็กและเยาวชนในเรื่องของการป้องกันการคุมกำเนิด นะครับด้วยวิธีต่างๆที่ไม่ถูกต้อง
กิจกรรมพาแลงสัญจรเรื่องเพศเริ่มต้นด้วยการเดินทางไปชักชวนคนในหมู่บ้านมากินข้าวร่วมกัน
ละเกิดมาเป็นคนละเสียตัวละเกิดมาเป็นคนละชีวิตดิ้นรนละพอทนติดยา หลบหลีกละกฎหมายอาญา หลบหลีกละกฎหมายอาญาละโทษไปหนักหนาละนำพาไม่ดีละไม่มีศักดิ์ศรีละของความเป็นคนละกะจังมามี
จากนั้นจึงมีการแสดงหมอลำ ที่มีเนื้อหาสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องเพศด้วยท่วงทำนองหมอลำที่เว้าภาษาอีสานซื่อๆสอดแทรกเรื่องราวชีวิตประจำวัน
หลายล้นละเยาวชนละ หลงปองหลงไปล่องละเสพยาหมู่นั้น
ที่หนุ่มสาวต้องเจอนั่นเป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดคนทุกเพศทุกวัยให้มีอารมณ์ร่วมกับบทเพลง
แม่นว่าผัวมัว เดคนไทยนี่เดคุยสังคมเพศที่ตายมาที่ตายมา
ก่อนร่วมเปิดใจพูดคุยกันในวงเสวนาของค่ำคืนนี้
นะครับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมพาแลงสัญจรของเฮาก็คือว่าเป้าหมายหลักๆส่วนหนึ่งคือหมายความว่าเฮาอยากคุยกันในเรื่องของสุขภาวะทางเพศไทเฮาผมถามนิดนึงแน่ได้ยินคำว่าเพศเนี่ยไทเฮาคือพ่อหยัง
คนส่วนมากที่ท้องก็ส่วนมากจะเป็นท้องบ่พร้อม
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นเด็กน้อยที่อยู่ในส่วนมากก็จะอยู่กลุ่มวัยเรียนส่วนหนึ่งคำว่าเพศบ่ได้หมายถึงเฉพาะมีเรื่องที่ต้องเอากันเท่านั้นนะไหมคะ
เพราะว่าสิเป็นเรื่องเพศเรื่องยาเสพติดต่างๆพ่อแม่นี่คือ ต้องเปิดรับได้
เฮามีทัศนะที่เป็นลบมาตลอดคือเรื่องเพศ
วงสนทนาเล็กๆที่เกิดจากกิจกรรมพาแลงสัญจรจึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ครอบครัวและชุมชนตระหนักถึงพลังของตนเอง
พ่อแม่อาจจะคิดว่าไปไส ไปนำผู้บ่าว
ในการปกป้องดูแลลูกหลานโดยเริ่มต้นจากการที่มีมุมมองที่เหมาะสมทั้งต่อเด็กเยาวชนและประเด็นเรื่องเพศที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตอย่างแยกไม่ได้ วินัยชัยบุญถ่ายภาพกิติทัศน์ลาภนินจินดารายงาน
ความคิดริเริ่มนะครับที่จะทำสกู๊ปชิ้นนี้นะครับคือเนื่องจากได้ แรงบันดาลใจมาจากวัยรุ่นที่อายุระหว่าง 15-20 ปีเนี่ย ท้องก่อนวัยอันควรแล้วก็มีการติดต่อจากเพศสัมพันธ์ก็เลยลองคิดแล้วก็หาข้อมูลดูว่าถ้าเราทำสกู๊ปชิ้นนี้ออกไปเนี่ย น่าจะเป็น ให้ชาวบ้าน ได้ดูว่าหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยที่อำเภอกุฉินารายณ์เนี่ยเขาสามารถ แก้ปัญหา จาก ที่มีวัยรุ่นเนี่ยท้องหรือว่า ไม่พร้อมเรื่อง การมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยคือเขาแก้ปัญหาได้ดีแล้วก็เขามีความคิดที่เป็นห่วงเด็ก ใน ชุมชนก็เลยมาจัดสัญจรพาแรงขึ้นโดยการเอา ชาวบ้านแล้วก็เด็ก มานั่งพูดคุยกันผ่านอาหารมื้อเย็นเพื่อเป็นการแก้ปัญหา โดยผลสรุปที่ได้คือลดน้อยลงซึ่งน่าจะเป็นชุมชนต้นแบบ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ ให้ ชุมชนอื่นมาดูว่าเขามีการแก้ปัญหายังไงมั่ง
ผมรู้สึกมีความดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำสกู๊ปชิ้นนี้ ในการทำสกู๊ปชิ้นนี้มันทำให้สะท้อนเห็นปัญหาของสังคม ของเด็กวัยรุ่นที่ท้องก่อนวัยอันสมควร และผมหวังว่า แนวทางที่ทำสกู๊ปชิ้นนี้ จะทำให้ช่วยเหลือในเรื่องปัญหาของเด็กวัยรุ่นท้องก่อนวัย อันสมควร ไม่ได้มากก็น้อย
พลังแห่งความสุข ความรักของคนในครอบครัว รวมไปถึงชุมชน เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้เด็กและเยาวชนเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็ง การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของพวกเขา จะทำให้เยาวชนเหล่านี้ก้าวเดินได้อย่างมั่นคงในเส้นทางที่ถูกต้อง อย่างที่ทีมข่าวเจมส์เคเบิลทีวีได้สะท้อนผ่านสกู๊ปข่าว ติดตามการใช้สื่อหลากหลายรูปแบบ เพื่อปฏิบัติการเปลี่ยนแปลงสังคมได้ ในรายการปฏิบัติการข่าวดี ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ